แกงแล้วจ้าพี่น้องมากินกันจ้า แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ผักเสียน ใส่ผักเสียนฝรั่งนะจ๊ะเนาะครั้งแรกนะคะครั้งแรกเข้ามาซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง ว่า รสชาติ มันสิเป็นแบบใดเป็นจังไดเนาะจ๊ะเนาะอันนี้ผักเสียนนะจ๊ะนะ เดี๋ยวค่อยค่อยสิเลือกกินแต่ผักเสียนเบิ่งว่า รสชาติเพิ่นสิเป็นจังไดเห็นเคยเพิ่น เห็นเคยเพิ่น เอาแต่มาดองเนาะจ๊ะเนาะ นี่ล่ะ ลองเอามาแกงอ่อมเบิ่ง สิบปากว่าบ่เท่าตาเห็นพี่น้อง หืม ออกขมๆจังหน่อยพี่น้องขมๆอำลำแซ่บอยู่จ้ะ แซ่บอยู่แต่มันสิออกขมๆเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยผักเสียนจ้ะพี่น้องผักเสียนเอามาแกงอ่อม อืม โอเค ใส่ได้ รสชาติสิออกขมน้อยนึงแต่ว่าก็แซ่บ โอ้ยมีแห้งพี่น้องสดร้อนๆ ออมเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง แต่กวางตุ้งกวางตุ้งเท่านี้ บ่ต้องบอกถึงอยู่แล้วอันนี้เอาไปเลย กวางตุ้งนี่แซ่บคักพี่น้องกวางตุ้งนี่มันสิออกหวานๆเนาะ ผักเสียนมันสิออกขมๆจังหน่อย แกงอ่อมแซ่บจนลืมกินปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกก็แซ่บคือกัน ปลาหมึกพระราชทาน คนนั้นก็ให้มาคนนี้ก็ให้มา เพราะว่ามันเฮ็ดกินยากเฮ็ดกินในบ้านนี่พี่น้อง เหม็นคัก เหม็นอีหลีเหม็นปลาหมึกเนี่ยคันทอดอยู่ในเรือนนี่เหม็นอีหลี คนนั้นก็ให้มาคนนี้ก็ให้มาข้อยเลยเอิ้นอันปลาหมึกพระราชทาน ข่อยมีเตาแก๊สอยู่ข้างนอกเขาเจ้าเลยเอามาให้ ทอดในบ้านบ่ได้เด้อพี่น้องบ้านแตกแล้วเนี่ยเหม็นแห้ง ขนาดว่าทอดแล้ว เอาเข้ามาในบ้านก็ยังกิน อืม ทอดกรอบแซ่บครับ <coughs> มีแต่แนวแซ่บๆ อืม โอ้ยสดน้ำแกงฮ้อนๆอร่อยจ้าฮู้ ผักกวางตุ้ง อืมแซ่บ ผักเสียน ผักกวางตุ้งฝรั่ง กระเทียมปลา ไปเก็บ เองเอามาเฮ็ดเองกินเองกินให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นบ่กล้ากินนะจ๊ะเนาะ บางช่องเพิ่นก็บ่กล้ากินนะจ๊ะเนาะ ขาดอัน ผักชีล้อมที่เพิ่นเอิ้นพาเอิ้นผักชีล้อมเนาะคือว่าผักอันบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นตั้งโอผักตั้งโอ คล้ายๆกันเนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าทางนี้เพิ่นสิเอิ้นอันผักชี ผักชีล้อมว่าซั่น อันนั้นแหละข้อยบ่ได้กินมาเบิ่งบ่ได้กินให้เบิ่งเพราะว่าข้อยกินหลายเบิ่งให้เบิ่งหลายเที่ยแล้ว เอามาลวก แต่กินเพิ่นสิขิวจักหน่อยพี่น้อง ก็แล้วแต่คนนะบางคนเพิ่นก็บ่ได้กินข้อยก็ได้กินนะ ถ้าต้มโดนๆ ต้มโดนๆนี่สิบ่มีกลิ่น สิแซ่บผักชีล้อมอะจ้ะ เอามากินกับป่นสิแซ่บ เนี่ยนะ ข่อยบ่ได้ลงคลิปมื้อนั้นข่อยกินข่อยหิวแห้งบ่ได้ลงคลิปมื้อนั้นแต่ว่าข่อยก็เคยลงไปแล้วนะจ๊ะเนาะข่อยเริ่มบ่ลงอีกนะผักชีล้อมนะ แต่ว่านี่ผักสามชนิดเด้อที่ว่าข่อยไปเก็บมาในป่าแล้วก็มาใส่แกงอ่อมนี่ข่อยกินแล้วค่ะ อัน จังผักชีล้อมนะสรรพคุณเพิ่นหลายคักพี่น้องเพิ่นว่าบำรุงตับ อันบำรุงตับม้ามปอดไตหัวใจเป็นต้นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะนี่ล่ะบำรุงเพิ่นว่าบำรุง สรรพคุณหลายคัก ขนาดกิน ขิวๆลวกนะจ๊ะเนาะคันลวกกินสิขิวข้อยก็ยังสู้กินข้อยว่าอัน สรรพคุณเพิ่นหลาย อืม เหลือผักตำแยคือกันพี่น้องผักตำแยผักตำแยฝรั่ง ฝรั่งเพิ่นเอามาเฮ็ดซุปเด้ฝรั่งเพิ่นเอามาเฮ็ดซุปฝรั่งเนี่ยเพิ่นสิถือตะกร้าย่างเก็บแล้วเอากรรไกรตัดเงียบเงียบเงียบเอาจังซี้ เพิ่นเอาไปเฮ็ดซุปพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดแบบอาหารเพิ่นน่ะจ้ะอาหารเพิ่นอันนั้นน่ะคือผักตำแยนี่แหละที่ว่าข่อยบ่ทันได้กินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เข้าใกล้บ่ได้มันตอดพี่น้องมันอื้อหือปวดแสบปวดร้อนแล้วก็คันข่อยเลยบ่เอาข่อยเลยบ่กิน บ่เก็บ ยอดอ่อนๆก็ ตอดเจ็บพี่น้อง เพิ่นเลยเอิ้นตำแยฝรั่ง ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ